สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี เซมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันแม่ยิงคนป่านะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet สองร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จัด spin ที่หนึ่งหมื่นลุยครับผมอืม เอาก็มานำเกมอันแม่งยิงคนป่าจักหน่อยเนี่ยนะครับผมนะแตกบ่แตกมันกะวัดกันที่สิบ free spin นี้มา ขอ combo ต่อเนื่องไหลเป็นน้ำไปเลยนะครับผมสวยงาม combo แรกมาแล้วนะครับผม เอาอย่างหน่อยก็ได้คูณสี่ร้อยแล้วนะครับผม มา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  combo ต่อเนื่องไหลเป็นน้ำไปเลยนะครับเอาแบบหนักๆเน้นๆเขียวแต่เอฟเกระเปิมสวยงาม เอาละนะครับผมบางไงมาแจมแล้วนะครับผมบาทที่นี่ สวยเอาแล้วไงเอาแล้วไงจังหวะนี้สวยงามเอาแล้วไงคูณเริ่มไหลขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้อืม อุ้ยขออภัยนะครับ <laughs> เอาสปินกับซีเบิร์ดแหละครับผมว่าเอฟเก่งกระเปิมไหวแตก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  สวยงามขบวนต่อเนื่องอีก เอาตอนนี้คูณสิบสี่รออยู่แล้วนะครับขอช็อตใหญ่ๆแบบเต็มเคียงแหน่นะครับผมนะมาแล้วมาแล้วไปเก่งกระเปิมสวยงามมีอีกบ่ อืม เอากำไรครับผม spin สุดท้ายขอหนักๆมีซีเรียนะครับผมน่าเรียบร้อยครับผม เอาก็จบไปที่เก้า เก้าพันสี่นะครับผมขาดทุนหกร้อยพี่น้องเอ้ยสงสัยนางจะชอบความรุนแรงนะครับจัด bet สี่ร้อยเลยครับพี่น้องเอ้ย มา หนึ่งพันรอบเงาเงาตับตับไปครับผม สงสัยนางจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ เบาๆไม่ชอบ <laughs> ขอหนักๆเน้นๆหน่อยละกันนะครับผม ไว้ สวยงามขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง สวยงามขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องอีก เอาสวยงามขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องวายบังเอฟแกกระเป๋าสามหมื่นเก้าเน้นๆเลยเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางเด็กก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสี่หมื่นหวานเจี๊ยบนะครับช็อตร้อยเท่าแตกครับผมอย่าตื้อนะครับผมนะ เต็มหน้าเต็มจอไปเลยนะครับสวยงามมาอีกแล้วครับพี่น้อง ไอ้เอฟกินกระเป๋ามีอีกบ่ เอาสวยงามอีกครับผมมีอีกบ่ อืม ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องสวย ถ้าฟุกเข่าโบนัส bet สี่ร้อยอีกนะนะครับบอกได้เลยนะครับหนักๆเน้นๆนะครับผม เมื่อกี้ เต็มจอไปหนึ่งทีนะครับผมนะถึงกับลั่นบ้านเลยทีเดียวนะครับเอาตอนนี้ก็กำไรเน้นๆอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยสวยงามอีกครับผมมีอีกบอมีอีกบอไม่เต็มกินกระเป๋มอุ้ยเสียดายว้ายไม่เต็มกินกระเป๋มมีอีกบอวัดเต็มกินกระเป๋มหวดมันนะครับหวดมันนะครับเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับ แปดพันสาม หวานเจี๊ยบนะครับผมนะไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย เอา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 มันก็ดูดข่อยเอาดูดข่อยเอาเท่าไหร่ครับพี่น้อง สวยงามขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงโอ้สวยงามขบวนตอนเนียงเจสองไม่มานะครับผม สวยงามขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงโอ้ยยังไม่มาอีกนะครับผมนะสวยงามอีกครับผมขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียง สวยงามอีกครับผมขบวนตอนเนียงมายังไม่มานะครับผมสวยงามมาขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียง ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยสเพียมันฟุกเข่าโบนัส bet สี่ร้อยอีกนะครับผมนะ ถ้าเข่าโบนัส bet สี่ร้อยได้นี่นะครับผมบอกได้เลยนะครับว้ายตัวเคเต็มแถวแล้วครับเอ็มจะกระเปิมสวยงาม อืม เข้าโบนัส bet สี่ร้อยอีกนี่มีแตกแสนแท้แน่นอนนะครับผมนะ เป็นจังไหนเจอบังเต็มหน้าจอของค่อยไปหนึ่งทีนะครับผมถึงกับผวาเลยทีเดียวนะครับผม เอาจังไหนข่อยก็ขอปัดเศษเอาละกันเนาะครับพี่น้องเนาะถ้ามันว่าเขาจังไหนนะครับก็ขอ save ห้าหมื่นไว้ละกันนะครับผม ต้อง save ละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เราได้เราไปเรียนเสียขึ้นเนี่ยก็สิ ทำแม่งทำแม่งนะครับมันก็จะทำให้หัวร้อนไปหนึ่งทีนะครับผมนะ ถ้าได้แล้วก็ต้องรูดชักเอานะครับผม เขียวหนึ่ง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 โอ้ย ห้อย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 เบาได้เบาเบาได้เบานะครับผม ดูดจวดดูดจวดเลยนะครับดูดจวบดูดจวบนะครับสวยครับ สวยงามยังได้อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอปัดเศษเลยละกันนะครับเหลือพันสองกดไปครับผม เอาโอเคนะครับผมนะบอเข่าจ้อยนะครับโบนัส bet สี่ร้อยของข่อยนะครับผมนะเอาโอเคครับผมบอเป็นยังนะครับผมนะเอาทุนหนึ่งหมื่นนะครับก็ได้กำไรมาสี่หมื่นครับพี่น้องเอ้ยก็เอาละนะครับผมนะบอเขาก็สร้างหัวมันเถาะนะครับยังมีมือหลังครับผมเอาป้ายป้ายป้ายเอาแค่มุย